ถ่ายให้มีเบรกแบบเรียบร้อยอ่ะ
อ่าวันนี้นะครับเรามาอัปเดตหน่อยนะครับกับ อาร์ ซี เจ้ากุยนะฮะอ่าเปลี่ยนขาเกียร์ใหม่แล้วนะครับเนื่องจากขาเกียร์ตัวนี้นะครับ ทนสภาพการสับโดดไม่ไหวนะฮะ <laughs> นี่ก็ <laughs> ไอ้ขาเกียร์ที่ว่าขายพอแล้วได้ขาดที่ว่าขายครับตอนนี้ก็เอามาใช้คืนแล้วนะฮะ อ่ะเป็นยังไงรับคำท้าไหม
รับ
รับใช่ไหมอ่ารับคำท้านะครับเจ้ากุยวันนี้รับคำท้า เดี๋ยวรับคำท้า Thor Motor ประโคนชัยไหมเดี๋ยวพูดหน่อย
รับ
อ่าเจอกันวันเสาร์พรุ่งนี้ อ่านี่นะครับเจ้ากุยนะฮะ
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน
แล้วพับกบ
แล้วพบกับ
<laughs> อืมไม่กลัวเนาะกุยเนาะ
อาซี
กุยไม่กลัวเนาะ อ่ากุย
อาซีพวกมึงเคยกลัว
กุยสยางไม่กลัวนะครับรับคำท้านะครับเจอกันแน่ทอเรซิ่งช็อปปะทะ Thor Motor ประโคนชัยนะฮะ
แล้วพับกบร้อยห้าสิบ อาซีร้อยห้าสิบ
นี่ตัวขี่ของผมนะฮะเจ้ากุย
ใช่ไหมกุย
อ่ากุยอาร์
อาซี
ซี คันนั้นมันคล้าย มันคล้ายรถของเองเลยกุยเหมือนกันเดี้ยเลยแต่มันไม่มีโลเหมือนของเองแค่นั้นแหละ อ่า
ใครบางคนนั่ง
<laughs> เอ้ยไล่เบาเนาะกุยเนาะนี่ ผ่านประสบการณ์มาเยอะ อ่า เอ้ยอย่าไปตีมันจะตีเข้าหรือตีออกหำ จะตีออกใช่ไหม อ๋ออ่ะโอเค อืมนี่ อ่าตกลงรับคำท้าใช่ไหม อ่ะคุยหน่อยเจอกันแน่ Thor Motor คนชัยอ่ะคุยให้หน่อย
เจอกันแน่ทอมเตอร์ประโคนชัย
เร็ว เอาดังๆ
เจอกันแน่ทอมเตอร์ประโคนชัย
อ่านี่ กุยทำมืออย่างนี้ด้วยกุยนี่ นี่ <laughs> อ่าถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วเจอกันแน่นะครับพรุ่งนี้วันเสาร์มันแน่ๆอ่า
คู่เอก
อันแน่อันแน่กุยสยางไม่กลัวนะฮะ เสาร์นี้เจอกันพรุ่งนี้ รับคำท้าเรียบร้อย